เฮ้ พวกเรา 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 พวกเรา
ทำไม
ไปเที่ยวกัน วันเกิดฉัน เราต้องฉลอง
เที่ยวไหน
ไหนก็ได้ บ้านฉัน
แล้วไปกี่โมงอ่ะ
เราต้องไปเที่ยวกัน วันเกิด ไปฉลองวันเกิด บอกแม่ไปฉลองวันเกิด
วันนี้คืนนี้เหรอ
ใช่ คืนนี้
แล้วจะไปไงอ่ะ
ไม่รู้แล้ว
แล้วกลับกี่โมงอ่ะ
ไม่รู้แล้ว ไม่มีเลิก เราต้องเช้า
อ้าว แล้วพรุ่งนี้
ยันเช้า เราก็มาเรียนด้วยกัน
จะเรียนไหวเหรอ
เฮ้ย ไหว ต้องไหว
ไปไหม
เฮ้ย เดี๋ยวมาคุยใหม่ ไปเรียนก่อน
แล้วพรุ่งนี้แบบมีวิชายากๆเลย ก็แบบ
เฮ้ย
จะบอกมันยังไงดี
เออ เพราะว่าพรุ่งนี้เราเรียนหนักด้วยอะ แบบ
ไม่ไปไหม
เราจะบอกมันยังไงอะ พรุ่งนี้วันเกิดมันอะ มันอุตส่าห์ชวนเรานะ
เอาไง จะบอกว่าแบบ เฮ้ย คืนนี้เราต้องอ่านหนังสือเลย ใกล้เก็บสอบเก็บแผน
แต่มันจะเสียใจไหม เพราะว่าพรุ่งนี้วันเกิดมัน มันอุตส่าห์มาชวนนะ
ก็เดี๋ยวค่อยเลี้ยงมันอีกทีก็ได้
เราจะบอกมันยังไงอะ เออ มันไม่ค่อยมีใคร ไม่ค่อยมีคนคบกับมันอะ มันก็แบบมีแค่พวกเราอะไรเงี้ย
พรุ่งนี้ตกลงไปกันไหม
ไม่รู้ว่า ใจนึงก็อยากไปนะ แต่แบบมันต้องมาเรียนอะ
ไปปะมึงอะ
ไม่แน่อะ เฮ้ย โดน
เฮ้ย พวกเรา แน่ เจอแล้ว หาตั้งนาน ว่าไง ไปไม่ไป ไปเปล่า ตกลง
เฮ้ย ยังไม่แน่เลย
อ้าว เอาให้แน่ดิ เย็นนี้แล้วนะ
เฮ้ย
โรงเรียนเลิกต้องไปเลย
เดี๋ยว
ไปไม่ไป สักเกมไปไหม
ยังไม่ได้คุยกับแม่เลย
โอ้โห ปาล์ม
เออ ไปไม่ได้ เพราะว่ากูต้องอ่านหนังสืออะ
โอ้โห แล้วใครจะไปเป็นเพื่อนเราอะ ไม่ คนเดียวเหรอ
ไปแบบว่าไปให้มึงเป่าเค้กแบบไม่ฉลองดึกเลยไหมล่ะ
ฝันไปไหมตกลง ทำไม อ่านหนังสือ โอ้โห วันเกิดเพื่อนวันเดียวไม่ได้เลย โอ้โห เสียใจเนี่ย ไปไหม
พรุ่งนี้เราต้องไปธุระต่างจังหวัดอะ
ต่างจังหวัดด้วย
ไปกับแม่อะ เราคงไปไม่ได้
ทำไมอะ
เสียใจ เดี๋ยวเรา
เฮ้ย โดน
เดี๋ยวเรา
วันเกิดเราอะ
ก็เดี๋ยวมาฉลองที่โรงเรียนก็ได้
มันไม่มีใครไป ตกลงมึงไปไม่ไป
เฮ้ย เดี๋ยวกูลองไป
เออ โอ้ ตกลงไปไม่ไป
ยังไม่รู้ ให้คำตอบไม่ได้
โอ้ ตกลงไม่มีใครไป
โดน ก็เดี๋ยวเลี้ยงหลังวันเกิดมึง
โอ้โห กว่าเราจะได้เจอกัน ไม่มีใครไปก็ไม่ไป ไปคนเดียวก็ได้
โดน